ดีจ้ะทุกคน วันนี้ก็อยู่ในเกม My Hero อีกแล้วนะครับผม หรือ ฮีโร่พิกเซล นั่นเอง อะไรของขวัญเหรอ อ๋อ ได้กล่องสุ่ม ช่วย เออผมไปสุ่มไปสุ่มอันนี้ก่อนก่อนดีกว่า เดี๋ยววันนี้น่าจะไปตะลุยนี่สักหน่อย อะไรวะ ดันเจียน กดไป ข้ามมาเลย ข้ามมาเลย เหมือนเดิมเป๊ะ อ่ามากล่องนี้มีสองกล่อง เปี้ยง ตำนาน เฮ้ย อันนี้ดี อันนี้ดีอยู่ เหมือนเคยเห็นมัน เคยเห็นคนใช้เยอะอยู่นะ งูแมลงไม่เอาอ่ะ เฮ้ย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  ได้ตำนานเพิ่มอีกอันว่ะ เอฟเฟกต์ ไหนขอดูซิ ผมว่ามันก็ดีอยู่นะแต่ เดี๋ยวไว้ที่หลังแล้วกัน ผมขอใช้อันนี้ก่อน ใช้อันเดิมก่อน มา อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ผมมาเล่นนอกรอบมา มีแต่ของซ้ำๆอยู่แยกมันก่อน เอาจับมันลงหม้อให้หมด อย่างเยอะเลยคุณ ร้อยปะ ไปไปลงไอ้นี่ว่ะดันเจียน เนี่ยไอคนเนี่ยไอคนเนี้ย เนี่ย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 ไอคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย ไอคนเนี้ย กดเข้าไปปุ๊บ ผมยังมีแค่โหมดเดียวไง โหมดอะไรวะ ทดสอบเทคนิค ไป มันต้องค่อยๆไปทีละดาวคุณ เห็นดาวทางด้านขวาไหม เนี่ย เดี๋ยวกดหน่อนดาวแรกไปเลย อืม เหมือนเราได้ทดสอบอาวุธด้วยแหละ ฟัน จับ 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 ฟัน นี่อะไรอ่ะ โอ้อันนี้ อืม นี่โหด อันนี้โหด อันนี้โหด นี่ถือว่าโหดเลย นี่โหดเลย นี่โหดเลย อืม แป๊บเดียวแตกอ่ะคุณ ยังไว โอ้ย ผมชอบว่ะอาวุธเนี้ย skill นี้ผมชอบว่ะ ไปออกห้อง เดี๋ยวไปดาวต่อไปเลย อืม รับของดาวแรกก่อน ยืนยันเรียบร้อย ดาวที่สองเลยคุณ ไป ผมเล่นได้แค่สามครั้งอ่ะ มันเล่นได้แค่สามครั้งของผมอ่ะ เปิด skill เลย ซับ เนี่ยดูคุณดูเลือดทางด้านขวาดิคุณ ไหลอย่างไวเลยอ่ะ ผมเดินไม่กลัวแล้วเนี่ย เดินใส่เดินใส่อย่างเดียวเลยเอาดิเอาดิ ใครจะตายก่อนกันเอาดิ เอาดิ เรียบร้อยคุณ อย่างง่ายเลยอ่ะปิดก่อน ปิด skill อ่ะมัน skill มันใช้ได้โอ้โห มันนานอยู่อ่ะถ้าเราไม่ปิดมันมันก็ไม่หยุดตีอ่ะ ต่อเลยคุณไม่รอช้า เดี๋ยวไปรับของดาวสองก่อนโอเค ไปดาวไปดาวต่อไปเลยดาวที่สาม ตีกัน เนี่ย มันก็ เฮ้ยลืมเปิดตัวโถเอ้ยจะพูดอะไรวะเมื่อกี้ เอ้าว้าวอีกโก ดูดิเลือดไหลเป็นน้ำเลย ผมชอบอ่ะผมต้องไปสุ่มหา skill นี้มามั่งแล้ว ชอบอ่ะชอบอ่ะคุณ โห ลายตาไปหมดเลยอ่ะ อ้าวเหี้ยแตก ไม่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  โอ้โหตายใจไปหน่อยว่ะ อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร รับของหน่อย กดไป กดไป มีอะไรให้รับมั่ง กดไป กดไปเรื่อยๆโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืม แลกหิน นี่แหละ ต้องเก็บอมยิ้มไม่ได้อีกสามสิบอันน่ะไปอะไร สัตว์เลี้ยงในตำนานว่ะเฮ้ย มันคืออะไร อืม รับ แล้วมันเอาจากไหนวะ อ๋อจากนี้ กด ได้มาไข่ ตำนาน หุ่นปีศาจ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เราไปดูกันหน่อย กดเข้าไปดูในสัตว์เลี้ยงหน่อย อืม ปืนนรก อัพดาวได้ปะ อ๋อมัน ยังอะคุณ ยังยังไม่อัพดาวเดี๋ยวผมรอมี เยอะกว่านี้ก่อน รอมีเยอะกว่าเยอะอะไรวะรอมีสัตว์เลี้ยงเยอะกว่านี้ก่อน น่าจะประมาณนี้แหละ ยังทำไม่เสร็จเลย มีอะไรให้เข้าไปดูไหม โอ้ทองแดงขึ้นเป็นเงินว่ะเลื่อนขั้น เดี๋ยวลองเข้าไปดูซิ อันดับ มันให้เล่นตีใหม่นะเอ้า ผมว่าออกก่อนออกก่อนออกก่อนจะไม่ตี ออกก่อนออกก่อน เดี๋ยวค่อยมาตีตีคลิปหน้าตีคลิปหน้า ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะคุณ แล้วยังตีได้อีกหนึ่งครั้งว่ะเอาตีดีรออะไรอ่ะ เมื่อกี้เราตายใช่ไหมก่อนนั้นเนี่ย เอ้าว้าว ต้องหลบมันนั่น ต้องหลบมัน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 โอ้ โอ้เจ็บนะเจ็บนะผมเจ็บนะผมเจ็บนะผมเจ็บนะ บางทีก็ไม่ไหวนะบางทีก็ไม่ไหวนะ บางทีก็ไม่ไหวนะโอ้โห คุณผมครึ่งหลอดแล้วเนี่ย รับของรับของ รับของ อะไรอ่ะเก็บรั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 บ หมูยังไม่เลื่อนอีก โอเคคุณมันก็น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมไว้คลิปหน้าแล้วกัน คลิปหน้าคลิปหน้า โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับผม แล้วเจอกัน เย่